สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ช่องนายณรงค์ทีโคกกวด ตามรอยอาจารย์ เรื่องเล่ากฎแห่งกรรม เรื่องเล่าชาวบ้าน จะมาอ่านนิยายให้ฟังครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ยาเสพติด เป็นเรื่องราวสอดใจ ใครที่รักในหลวงห่วงลูกหลาน ต้องช่วยกันต้านยาเสพติดนะครับ เพราะทุกวันนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับอาชญากรรม เรื่องราวเกี่ยวกับยาเสพติด มีให้ฟังมี มีเรื่องราวไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นมาแทบจะทุกวันเลยนะครับ ฝนต้นฤดู โปรยปลายลงมาอย่างหนักในค่ำคืนหนึ่ง ทุกชีวิตพากันมุดหัว เข้าผ้าห่ม นิทรารมอย่างอบอุ่นอยู่ในบ้าน แต่มีบางชีวิต ที่ยังพาร่างสัญจรฝ่าสายฝนด้วยอาชีพ หรือความจำเป็นก็สุดจะเดา และไม่ไกลจากร่างนั้น ยังมีชีวิตหนึ่งสวมชุดกันฝน เดินเร่งฝีเท้าตามมาติดๆกระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆ ในมือของผู้เดินตามนั้น ก็กำมีดขาววาววับไว้อย่างแน่น บางร่างหนึ่งก็พูดขึ้นว่า มันจะตกหาพระแสงอะไรของมันวะ ตกไม่รู้จักหยุดจักหย่อน พอเงา อีกเงาหนึ่งเดินตามทันแค่นั้นแหละ มีดในมือนั้น ก็ถูกใช้งาน ถูกยกขึ้นตวัดปาดคอของชาย ผู้กำลังบ่นเมื่อสักพักนี้อย่าง รวดเร็ว ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอที่ถูกตัดขาด เลือดสาดกระเซ็น พุ่งราวน้ำพุแดงฉานไปทั่วพื้น ผสมกับน้ำฝน แล้วร่างนั้นที่อยู่ในเสื้อกันฝน ก็รีบวิ่งหนีฝ่าสายฝนไป ทิ้งร่างไร้วิญญาณอีกร่างหนึ่งให้นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น และบนเส้นทางนั้นก็ยังมีอีกชีวิตหนึ่ง เดินโซเซมาเพราะฤทธิ์น้ำเมา ปากก็ฮัมเพลงแข่งกับสายฝนมาเรื่อยๆอย่างมีความสุข และร่างชายขี้เมานั้นก็ตกใจสะดุ้ง เมื่อมีบุรุษใส่เสื้อกันฝนวิ่งฝ่าสายฝนมาแล้วก็วิ่งผ่านเข้าไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยเกือบวิ่งชนกูซะแล้ว ค่ำค่ำมืดมืดมึงจะใส่เสื้อกันฝนถือมีดวิ่งไปทำไมวะเนี่ย เออ เอาเหอะ ช่างมันเถอะมันจะไปวิ่งไปทำอะไรก็ช่างมัน ดื่มเหล้าของเราต่อไปดีกว่า ทันใดเขาก็ กระดกขวดขึ้นอีกหนึ่งอึกใหญ่ ชายขี้เมาคนนั้นเดินต่อมาได้สักพัก เขาก็ต้องตกใจ กับภาพที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้าเขา เฮ้ย นี่มันใครกันว่ามานอนเล่นกลางสายฝนอยู่ได้ แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้กลิ่นคาวเลือด แล้วก็รู้ว่าชายคนนั้นถูกฆ่าปาดคอตายซะแล้ว เฮ้ย เลือด ไอ้คนนี้มันตายแล้วนี่หว่า เขารีบวิ่ง ออกจากจุดเกิดเหตุโดยทันที ไม่รู้ว่าส่างเมา หรือว่าจะเมาหนักกว่าเดิมกันแน่ จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เขาก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอ่อ ลุงรู้จักกับคนตายไหมครับ รู้จักครับ มันชื่อเล่นว่าไอเด่นครับ อยู่ซอยเดียวกันกับผมนั่นแหละ แล้วรู้ไหมครับว่าเขามีศัตรูหรือเคยมีเรื่องกับใครบ้างครับ เอ่อ ก็ไม่เห็นมีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องของมันหรอกครับ ชายขี้เมาผู้นั้นที่เมื่อคืนนี้ ประสบกับร่างของผู้ตายได้มาแจ้งความ ในสีหน้าท่าทางของเขาดูเหมือนมีเรื่อง บางเรื่องอยู่ภายในใจ แต่ก็ไม่ได้กล้าไม่ได้แจ้งอะไร ให้ข้อมูลกับตำรวจอะไรมากมายนะ เพราะข้อมูลที่เขาให้กับตำรวจไปมันไม่เป็นความจริง แล้วก็ไม่ตรงกับความจริงที่เขาให้ไป เพราะตาเชิดรู้อยู่เต็มอกว่าไอ้เด่น กับพรรคพวกของมัน กำลังสร้างความเกลียดชังให้กับคนทั้งซอย เพราะมันกับเพื่อนอีกสองคนกำลังทำตัวเป็นอันธพาล หลอกลวงเด็กสาวไปข่มขืน แล้วขายซ่องจนนับไม่ถ้วน แต่ไม่มีใครกล้าปริปาก เพราะกลัวถูกพวกมันทำร้าย สมน้ำหน้า ตายให้หมดแหละ ดีไอ้พวกมึง ไอ้เด่น แล้วแกก็เดินกลับบ้าน ตาเชิดก็เป็นหนึ่งในพวก ที่ถูกพวกเจ้าเด่นทำร้ายจิตใจจนต้องดื่มเหล้าเพื่อให้ลืมเรื่องราวที่เกิดกับตาเชิด เมื่อฝนตกอีกค่ำคืนหนึ่ง ตาเชิดก็ไปดื่มเหล้ากลับมา ระหว่างทางก็ได้นั่งพักที่ศาลากลางทางเพราะฝนตกหนักอีกแล้ว ตาเชิดนึกถึงการตาย ของไอ้เด่น แล้วก็อดขอบใจไอ้คน ที่ใส่เสื้อกันฝนนั้นไม่ได้ ทางตาเชิดก็นึกถึง ลูกของพ่อ ลูกของตาเชิดนั่นเอง ที่ชื่อว่าติ๋ว ติ๋วลูกพ่อ ตอนนี้เองเป็นตายร้ายดี อย่างไรก็ไม่รู้ ติ๋วลูกสาวของตาเชิด หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย แจ้งตำรวจก็ไม่มีข่าวดีคืบหน้าอะไรเลย ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่า เป็นฝีมือของพวกไอเด่น แต่ก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดพวกมันได้ ในขณะที่แกนั่งคิดถึงเรื่องลูกสาวของแกอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นใครคนหนึ่งเดินฝ่าสายฝนมาพอดี เอ๊ะ นั่นใครอะ ใส่ชุดกันฝนด้วยนี่หว่า ไอ้คนคนนั้นหรือเปล่าวะ คืนนี้ต้องมีคนตายอีกแน่ๆ ตามไปดูดีกว่า ตาเชิดก็ย่องตาม เงาลึกลับที่ใส่เสื้อกันฝนนั้นอย่างห่างๆ โดยไม่ให้เขาได้รู้สึกตัว พร้อมกับความคิดตาเชิด ตาเชิดก็รีบตามไปทันที จนกระทั่ง เฮ้ย นั่นมันเข้าไปบ้านของไอ้เท่ง ร่างกันใส่เสื้อกันฝนนั้นเดินเข้าไปในบ้านของไอ้เท่ง อึดใจต่อมา ร่างนั้นก็กลับออกมาจากบ้านหลังนั้น รีบวิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ตาเชิด มองเห็นทุกเหตุการณ์ พอพ้นประตูรั้ว ไอ้เท่งก็เอามือกุมคอที่ชุ่มไปด้วยเลือดหน้าบิดเบี้ยวตามออกมา ได้พูดแค่สองสามพยางค์ อะอะอะ แค่นั้นร่างนั้นก็ล้มลง ตาเชิดเข้าไปดูเอาอีกแล้วเสร็จอีกคนแล้วไอ้พวกสารเลว ข้าช่วยพวกเองไม่ได้จริงๆตาเชิดยกเหล้าขึ้นดื่มผละเดินจากไปอย่างสะใจ คนเลวอย่างพวกเองสมควรตายแล้ว เมื่อปีก่อนฝนตกแบบนี้ข้าเคยเดินตามหาลูกสาวที่พวกเองฉุดไป แต่ก็ไม่พบจนบัดนี้ พวกเองรอดคุกแต่ต้องมาตายอย่างน่าอนาถ จากฝีมือใครก็ไม่รู้ ที่ช่วยล้างแค้นให้ข้า เฮ้อ สะใจวะ ตาเชิดกลายเป็นขี้เมา แกดื่มเพื่อให้ลืมความแค้นที่อยู่ในใจ และความอาลัย ในตัวลูกสาวที่หายสาบสูญไป วันต่อมาขณะที่แกนั่งดื่มอยู่ที่หน้าบ้านเพ้อเจ้อแข่งกับสายฝนอยู่นั้นแกก็ต้องสะดุ้ง มีเสียงหนึ่งเรียกแกขึ้นมา ตาเชิด ตาเชิด ไอ้แหวง แกเองหรือ มาหาข้าทำไมวะ ไอ้แหวงก็กระชากคอเสื้อตาเชิด แล้วก็ถามแกว่าแกรู้เห็นไอ้คนที่ฆ่าไอ้เท่งกับไอ้เด่นใช่ไหม บอกมานะว่ามันเป็นใคร ข้าไม่รู้ข้าไม่เห็นเว้ยปล่อยข้า แกต้องรู้เพราะมีคนบอกว่าเห็นแกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุทุกครั้งใช่หรือเปล่า ก็ใช่แต่ข้าไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นใครเพราะมันใส่ชุดกันฝนคลุมหน้าคลุมตาอยู่ โกหกแกต้องรู้แน่ๆแต่ไม่บอกข้า ใช่ไหม ถ้าข้ารู้จักข้าคงบอกให้มันไปฆ่าแกซะอีกคนด้วยแล้วเว้ย แต่เชิดก็ถูกไอ้แหวง ตบพวกเข้าให้จนล้มคว่ำ ก่อนมันจะชักปืนออกมาขู่ บอกมาว่าไอ้ฆาตกรนั้นเป็นใครถ้าไม่อยากตายบอกข้ามาเลย แต่เชิดก็บอกว่าตายก็ตายสิวะก็กูไม่รู้ไม่เห็นจริงๆนี่หว่า งั้นมึงได้ตายสมใจมึงแน่ไอ้แก่ แต่ก่อนที่ไอ้แหวงจะลั่นไกมันก็ต้องผงะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ชึก โอ้ย ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ใครวะลอบแทงข้างหลังกู มันกัดฟันทนเจ็บปวดหันมองไปข้างหลัง ก็เห็นร่างในชุดเสื้อกันฝนอีก กี้แกแกเองหรือนางนาง ทันใด ก็โดนซ้ำอีกครั้งชึก แล้วเสียงนั้นก็เป็นเสียงของผู้หญิง ผู้หญิงที่มาในเสื้อกันฝน ใช่ กูเองที่เอาชีวิตพวกมึงที่ย่ำยีกูทั้งร่างกายและจิตใจ พวกมึงสมควรตาย แล้วร่างของเจ้าแหวงก็โดนเสียบอีกครั้งจนล้มฟุบลงไป มีดถูกเสียบเข้าท้องหลายครั้ง ทำให้มันตายในทันที บาปที่พวกแกก่อ ควรชดใช้ด้วยชีวิตแบบนี้แหละ ตาเชิดเพ่งมองหน้าในชุดกันฝนนั้นจนเห็นได้ชัด แกก็อุทานออกมาด้วยความดีใจ หนูติ๋ว หนูติ๋วลูกพ่อ ความจริงปรากฏร่างที่อยู่ในชุดกันฝนนั่นก็คือ นางติ๋วที่เป็นลูกสาวของตาเชิด ที่หายสาบสูญไปนานแล้วนั่นเอง พ่อลูกได้เจอหน้ากันอีกครั้งในรอบหลายปี ทันใดนั่นเองก็มีเสียงตำรวจ หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยอมให้จับเสียดีๆ ตาเชิดโผล่เข้ากอดลูกสาวที่แกตามหามานาน แต่เมื่อเห็นตำรวจจ้องปืนเล็งที่ร่างลูกสาว แกก็ต้องหยุดชะงัก เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจับตายแน่ ตาเชิดวิ่งมาขวางเอาไว้ แล้วก็บอกว่าอย่าอย่านะครับ อย่ายิง แต่วินาทีนั้นเองตำรวจ นายนั้นตกใจ ก็เลยเหนี่ยวกระสุนเข้าใส่ร่างของตาเชิดทันที เพราะตาเชิดยืนขวางฆาตกรเอาไว้นั่นเองเสียงปืนดังขึ้นสามนัดรัวๆ ตำรวจผู้นั้นยิงด้วยความตกใจ ผู้หญิงที่ชื่อนางติ๋ว ก็ร้องอุทานด้วยความตกใจ พ่อ ร่างของตาเชิดก็ล้มฟุบลง ร่างในชุดกันฝนนั้นเข้าไปประคองร่างของตาเชิด ด้วยน้ำตานองหน้า พ่อ พ่อทำไมต้องทำแบบนี้ พ่อทำหน้าที่ของพ่อดีที่สุดแล้วแหละ พ่อห่วงลูก หนีไปเถอะ เร็ว แล้วร่างนั้นในชุดกันฝน ก็ทำตามคำสั่งของตาเชิด ผลักร่างตาเชิดไว้ตรงจุดเกิดเหตุ แล้วก็วิ่งฝ่าสายฝนออกไปในความมืด ตาเชิดสิ้นลม แต่ก็สิ้นลมด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ลาโลกไปอย่างสงบสุข ส่วนมัจจุราชในชุดกันฝน ก็หายสาบสูญไปตั้งแต่คืนนั้น ส่วนตำรวจผู้นั้นก็ได้แต่สำนึกผิด ที่แปะ เอ่อ ที่ดันเป็นตำรวจมือใหม่ แล้วก็มาเจอกับฆาตกรเข้าจังๆ ทำให้เขาพลาดพลั้ง ลั่นไกฆ่าคนที่ไม่น่าฆ่าเลย จบแล้วครับสำหรับเรื่องเล่าวันนี้ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไม่ดีครับ พวกอันธพาล พวกขี้ยา การคบเพื่อนชั่ว ก็พากันไปทำชั่วแบบนี้แหละครับ ทำเรื่องราวชั่วๆเอาไว้ เมื่อคนที่โดนกระทำ เขามีความคับแค้นใจเอามากๆ ก็รอวันที่จะแก้แค้น ชดใช้ด้วยชีวิต ขอจบเรื่องเล่าแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ